สวัสดีครับพบกับผมอีกแล้วนะครับ Chin Suchinnasin นะครับ กับสาระดีๆวันนี้อีกแล้วนะฮะทำคลิปมาก็หลายคลิปแล้วนะครับ ก็โดนด่าบ้างอะไรบ้างก็ว่ากันไปนะฮะก็อาจจะมีคนชอบคนไม่ชอบนะครับสำหรับคลิปนี้นะฮะผมก็จะมารีวิวนะครับ การใช้คอมพิวเตอร์ออกจอทีวีโดยแบบไร้สายนะครับ ระบบ Wi-Fi นะฮะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าทำยังไงนะครับ สิ่งสำคัญก็คือเราจะต้องมีทีวี เป็นรุ่นสมาร์ททีวีนะฮะที่ สามารถรองรับนะครับ แล้วก็เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ1ตัวนะครับสำหรับ Windows ผมจะใช้เป็น Windows 10 นะครับ เราไปดูพร้อมๆกันนะฮะ เราไปดูพร้อมๆกันเลย นะครับก็คือให้ คลิกขวาที่เมาส์เนี่ยฮะแล้วกดที่ setting นี่ครับ เข้ามาที่ home เนี่ยฮะเห็นไหมฮะ กดเข้าไปที่ home นะครับ แล้วก็ display นะฮะ แล้วก็กดมาที่ connect to a Wi-Fi display นะฮะ กดเข้าไปนะฮะ จะเห็นทางด้านขวามือนี่นะฮะจะคำว่า TV Home นะครับ ก็คือเป็นจอของทีวีที่บ้านนี่แหละครับ ที่ตัวที่ผมรีวิวนี่นะฮะท่านก็กดเข้าไปเนี่ยครับนะครับมันจะทำการเชื่อมต่อนะฮะ จะขึ้นมาทางด้านซ้ายมือของทีวีนะฮะ เราก็กดยอมรับอนุญาตนะครับ ใช้รีโมทกดเข้าไป จะทำการเชื่อมต่อนะครับ ขึ้นมาปุ๊บ เป็น1 ต่อ 2ก็คือมี2จอนั่นแหละนะ เห็นไหมฮะ ได้แล้วนะครับ เห็นไหม รู้จักกันเห็นไหมผมแนะนำทำดีตลอดแหละ นะครับ ทีนี้หลังจากนี้เราจะไปรีวิวดู วิดีโอแล้วกันนะครับ ดูวิดีโอ ว่าเราจะเทสดูว่าวิดีโอของเราจะไหลลื่นไหมครับ ขึ้นมาแล้วฮะ ก็เป็นวิดีโอของผมเองอีกแล้วแหละ นะฮะ แล้วก็โอเคนะครับ ก็ถือว่าไหลลื่นไม่มีปัญหาอะไรนะฮะ สำหรับคอมพิวเตอร์ จะห่างจากจอทีวีนะฮะ ได้มากน้อยแค่ไหนเนี่ยขึ้นอยู่กับสัญญาณ Wi-Fi นะครับ สัญญาณ Wi-Fi ที่บ้านเราเนี่ยแหละ แล้วก็สัญญาณ Wi-Fi จากคอมพิวเตอร์นะครับ ที่รองรับนะฮะ เดี๋ยวเราไปดู เปิดเน็ตนะฮะว่ามันจะไหลลื่นไหม ปี๊ด ใช้ได้จริงต่อได้จริงนะครับ แล้วผมจะให้ดูนะครับว่าผมไม่ได้ใช้สายนะครับเป็นสัญญาณ Wi-Fi จริงๆนะครับ สำหรับตัวนี้นะฮะไม่เกี่ยวนะครับ เป็นสายเมาส์นะฮะ นี่เราท่านมาดูนะครับว่า เนี่ย ไม่มีสายนะครับ เห็นไหมครับ ผมไม่ได้ใช้สายนะฮะ เป็นระบบสัญญาณ Wi-Fi นะครับ นะฮะก็โอเคนะครับสำหรับคลิปดีๆสิ่งดีๆนะครับผมก็จะมีมาแนะนำเรื่อยๆนะครับถ้าชอบก็กดติดตามนะครับผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ